มาร์กาเร็ต ฮาร์ดี อพยพมาจากคิงสตัน จาเมกา มาอยู่อเมริกา เธอพบและแต่งงานกับเทอร์เรล ฮาร์ดี เธอทำงานเป็นเลขานุการสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่ง เพื่อช่วยให้เทอร์รี่จบการศึกษาด้านเทคโนโลยีการก่อสร้างจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก เทอร์เรลเกิดในย่านชานเมืองของสปาร์ตันเบิร์ก เซาท์แคโรไลนา เขาเคยเป็นคนที่มีทัศนคติไม่สู้ดีนัก แต่ด้วยปริญญาทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่เขาได้มาอย่างยากลำบาก บวกกับภรรยาสาวสวยและฉลาด ทำให้เทอร์เรลรู้ตลอดเวลาว่า วันหนึ่งข้างหน้าเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เฉกเช่นอเมริกันทั่วๆไป หลังจากที่ทำงานในบริษัทด้านวิศวกรรมก่อสร้างที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์ก สิบหก เดือน เธอเล่ารู้ดีว่าตัวเองสมควรได้รับการเลื่อนตำแหน่งไปพร้อมกับผู้ร่วมงานผิวขาวคนอื่น ไม่มีข้อสงสัยใดๆเกี่ยวกับเรื่องนั้น เธอเล่าจำเหตุการณ์เก่าๆได้ ผมทำงานหนักและสมควรจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น ไม่ควรจะมีอะไรทำให้ผมประหลาดใจหรือสร้างความผิดหวังให้แก่ผม นั่นคือเหตุการณ์ตอนที่หัวหน้างานเรียกผมเข้าไปที่ห้องทำงาน เพื่ออธิบายเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ผมว่าคุณได้มาไกลเท่าที่คุณจะมาได้ในสำนักงานแห่งนี้ หัวหน้าของผมพูดอย่างไม่ละอายแม้แต่น้อย ผมเองก็ไม่ได้ชอบเรื่องนี้มากไปกว่าคุณ น้ำเสียงของเขาเครียด แต่เราไม่สามารถทำให้คนผิวดำเป็นหัวหน้าคนผิวขาวได้ วันนั้นไม่เป็นเพียงแค่ความหวังของผมจะล่มสลายลง เธอเล่าตอกย้ำ ความฝันแบบอเมริกันทั้งหมดของผมก็ตายลงไปด้วย แม้แต่เธอเล่าและมาร์กาเร็ตฮาร์ดีจะต้องการรายได้ แต่มีบางสิ่งที่จำเป็นมากกว่านั้น พวกเขาต้องการธุรกิจที่มีความยุติธรรม การตัดสินความสามารถขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการทำงาน และได้รับผลตอบแทนด้วยความเป็นธรรม ทุกวันนี้ครอบครัวฮาร์ดีมีธุรกิจแอมเวย์ที่ประสบความสำเร็จเป็นของตัวเอง พวกเขาเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับมากกว่าที่พวกเขาเคยฝันไว้อีก ตอนที่เราเริ่มธุรกิจขายตรง ลีฟ จอห์นสัน เป็นจักษุแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญคนหนึ่ง หลังจากที่ใช้เวลาร่ำเรียนถึง แปด ปี ปริญญาที่ได้มาช่วยรับประกันคุณภาพชีวิตของลูกชาย หก คนที่กำลังเติบโต สาเหตุที่ดอกเตอร์จอห์นสันเข้าสู่ธุรกิจนี้ เพื่อที่ตัวเองจะได้มีรายได้เสริมที่เพิ่มขึ้น และแบ่งเบาภาระอื่นๆ เป็นค่าเบี้ยประกันที่สูงขึ้น การเก็บภาษีของรัฐบาล รวมถึงค่าใช้จ่ายจิปาถะในสำนักงานที่กำลังสูงขึ้น ภาระทั้งหมดนี้บีบให้ดอกเตอร์จอห์นสันทำงานมากขึ้นและหนักขึ้น ขณะเดียวกัน เขากลับมีเวลาและรายได้เพื่อจุนเจือครอบครัวน้อยลง ไม่ต้องพูดถึงภาษีสังคมอื่นๆอีก เบเวอรี่ภรรยาของลีฟ เป็นนักดนตรีที่มีพรสวรรค์ เธอทำงานเป็นครูสอนดนตรีที่มหาวิทยาลัยอูซูซาแปซิฟิก หลังจากการหย่าขาดที่ยากลำบาก แต่เธอยังเดินหน้าเพื่อสานต่อธุรกิจแอมเวย์ที่เธอเริ่มขึ้นกับอดีตสามี ถึงจะเป็นครูในโรงเรียนคริสเตียน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีรายได้สูงตามไปด้วย เธอยังจำได้ ฉันจำเป็นต้องหารายได้เสริมเพื่อเลี้ยงลูกอีกสองคน นอกจากนี้ฉันยังต้องการรายได้ช่วยเหลือเงินให้กับนักเรียนที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีอีกด้วย เบเวอรี่จอห์นสันเชื่อมั่นว่าธุรกิจขายตรงอย่างแอมเวย์ให้โอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับแม่บ้านที่หาเลี้ยงครอบครัวลำพัง การมีรายได้พิเศษเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในขณะนั้น ที่สำคัญเธอสามารถทำงานนี้ได้ที่บ้านที่ซึ่งเธอรู้สึกปลอดภัย สะดวกสบาย และสามารถอยู่กับลูกๆของเธอไปได้ด้วย การจัดสรรชีวิตที่มีงานท่วมหัว ลูกๆที่กำลังเติบโต และต้องทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไปด้วยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เบเวอรี่และลีฟจอห์นสันก็ยังเจียดเวลา และรายได้เพื่อนำไปช่วยเหลือบุคคลที่กำลังเดือดร้อนอื่นๆ ลีฟและเบฟ ตกลงมอบทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่สนใจดนตรีและกีฬา ทั้งคู่ก่อตั้งร้านขายอุปกรณ์กีฬาในราคาประหยัด ให้การสนับสนุนด้านการเงินกับวาทยากรหนุ่มสาวจากฝั่งตะวันออก ให้มาศึกษาในฝั่งตะวันตก ช่วยนักดนตรีชาวยุโรปได้มาแสดงที่งานเทศกาลเบสเฟสติวัลไลฟ์ มหาวิทยาลัยแห่งโอเรกอน รวมถึงการช่วยเหลือการระดมทุนเป็นเงินหลายแสนดอลลาร์ สำหรับเทศกาลอีสเตอร์ชิลและอื่นๆ ที่พวกเขามีปณิธานจะทุ่มเทให้ เรื่องราวของดร.สจวตเมน โทลและมาร์กาเร็ต ฮาร์ดี ลีฟและเบเวอรี่จอห์นสัน ไม่ได้เป็นเฉพาะการตั้งหน้าตั้งตาหารายได้เหมือนอย่างที่ผมพูดเอาไว้ เมตตาทุนนิยมไม่ได้ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพราะสร้างคนให้ร่ำรวยขั้นเศรษฐี แต่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเนื่องจากช่วยคนอีกนับล้านคน ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการจะเป็น ดร.เมนไม่ได้ต้องการรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อยกระดับฐานะของตัวเองเท่านั้น แต่เขาต้องการเป็นหมอที่รักษาผู้ป่วยด้วยเมตตาธรรม ต้องการวิจัยเพื่อรักษาผู้ป่วยในโรคเฉพาะทาง เช่นเดียวกับมาร์กาเร็ตและชอร์ลฮาร์ดี ที่ต้องการเป็นอิสระจากความอยุติธรรมที่ตัวเองได้รับ ต้องการสร้างความภาคภูมิใจให้กับชีวิต ต้องการชีวิตที่มั่นคงปลอดภัย และมีความสุข ส่วนเบเวอรี่และลิฟจอห์นสัน ไม่ได้เริ่มธุรกิจของตัวเองเพียงเพื่อสร้างรายได้ให้มากที่สุด พวกเขามีลูกๆที่ต้องห่วงใยเลี้ยงดู และมีเป้าหมายสนับสนุนผู้ขาดโอกาสทั่วโอเรกอนและที่อื่นๆทั่วโลก เมตตาทุนนิยม จึงไม่ได้หมายถึงการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยเท่านั้น แต่หมายถึงความมีอิสระเสรีที่จะทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝัน คำยืนยันถึงผลลัพธ์สั้นๆเหล่านี้มิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อโปรโมทบริษัทของเรา นอกจากแอมเวย์แล้วยังมีโอกาสอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนสำหรับแนวทางการดำเนินธุรกิจด้วยแนวทางเมตตาทุนนิยม ไม่ว่าจะเป็นในประเทศนี้หรือประเทศอื่นๆทั่วโลก มีโอกาสอยู่เสมอโทโลฮาร์ดี้เตือนสติ จงอย่ายอมแพ้ เวลาของคุณกำลังจะมาถึง เพียงแต่คุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดสำหรับมัน เขายิ้มกว้าง และเมื่อมันมาถึง จงอย่าปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดลอยไป เราจะต้องคว้าบางสิ่งบางอย่างที่เราเชื่อเอาไว้ เราต้องเกาะเกี่ยวตัวเองไว้กับมัน ทำให้มันให้ในสิ่งที่สัญญาไว้กับเรา ทั้งหมดที่มีอยู่เท่านั้น ดอกเตอร์เมนและครอบครัวฮาร์ดีต้องการรายได้เสริมเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายลึกๆในใจ เพราะอะไรคุณถึงต้องมีรายได้เสริมเพิ่มขึ้น คุณต้องการเป็นอะไรและทำอะไรกับชีวิตต่อไป เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่คุณเชื่อคืออะไรล่ะ อะไรคือสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณ และคอยชี้แนวทางให้กับตัวคุณ สมัยก่อน ถ้าคุณถามคนแปลกหน้าบนท้องถนนสักคนหนึ่งว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสถาบันอะไรที่คุณมองเห็นว่ามีคุณค่ามากที่สุด คำตอบที่ได้รับอาจเป็นทำนองว่า พระเจ้า ประเทศชาติ ครอบครัว เพื่อนฝูง การศึกษา และหน้าที่การงาน บางครั้งอาจเรียงลำดับตามนั้นเลยก็ได้ ผ่านมาถึงช่วงเวลาที่มีแต่ความสับสนวุ่นวาย เหยียดหยามกัน คำตอบอาจจะเปลี่ยนไป สงครามเวียดนาม คดีวอเตอร์เกต วอลล์สตรีท และเรื่องราวอื้อฉาวของผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ที่ถูกนำมาตีแผ่ทางโทรทัศน์ สิ่งต่างๆได้แปรเปลี่ยนไป แม้จะมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนว่าจะมีประจักษ์พยานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่า ผู้คนกำลังสูญเสียความเชื่อมั่นในสถาบันที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับความไว้วางใจอย่างสูงจากเรา แม้ว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันจะยังเชื่อถือในพระเจ้าอยู่ อย่างไรก็ตาม ศรัทธาต่างๆกำลังเสื่อมถอยอย่างรวดเร็ว เห็นได้จากรายงานข่าวเกี่ยวกับการปกครองทางศาสนาที่ระบุว่า วิกฤตทางการเงินกำลังสั่นคลอนโบสถ์ในทุกระดับ และบีบบังคับให้ศาสนาจักรต้องปรับเปลี่ยนวิธีการคิดและวิธีปฏิบัติเสียใหม่ เมื่อไม่นานมานี้โบสถ์ต่างๆได้รับการบริหารงานด้วยการปรับลดงบประมาณลง ห้าเปอร์เซ็นต์ หยุดการจ้างพนักงานใหม่ ทั้งยังไม่มีการปรับเงินเดือนขึ้น โดยเฉพาะในฝ่ายนิกายโปรเตสแตนต์ ต้องปรับในรูปแบบการบริหาร หยุดว่าจ้างพนักงานใหม่ แล้วนำเงินบริจาคที่เก็บออมไว้มาเพื่อชำระหนี้ที่ค้างอยู่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยอมรับว่า ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เงินทุนสำรองที่เก็บออมไว้หมดลง เมื่อเงินบริจาคยังคงน้อยลงอยู่แบบนี้ และโบสถ์ต่างๆ ต้องประสบกับวิกฤตทางการเงิน ปัญหาการขาดแคลนเงินทุนหมุนเวียน จะยิ่งหนักข้อขึ้นไปอีกจนไม่สามารถชำระหนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆ แม้แต่ South Baptist Convention ซึ่งมีสมาชิกอยู่ถึง สิบสี่จุดเก้า ล้านคน ก็ยังมีรายได้ที่ลดลง จากการที่เคยมีรายได้เพิ่มขึ้น แปดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาทุกปี ปัจจุบันรายได้นี้เพิ่มขึ้นต่ำกว่าระดับเงินเฟ้อของประเทศเสียอีก ในบรรดาโบสถ์ของเรายังต้องสูญเสียสมาชิกและรายได้จากการบริจาค แน่นอนว่าสถานการณ์ของสถาบันการเมืองย่อมหนักหนากว่านี้มากมายนัก จากการสำรวจของเกาลัฟพบว่ามีเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เชื่อมั่นในสภาคองเกรส และเมื่อถามถึงความซื่อสัตย์และมาตรฐานทางศีลธรรมของวุฒิสมาชิกและสมาชิกสภา ปรากฏว่าวุฒิสมาชิกได้คะแนนไปเพียง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสมาชิกสภาได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าระดับคะแนนนี้อยู่ระดับปานกลางถึงต่ำมาก ชาวอเมริกาเป็นประเทศแรกๆของโลกที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย ด้วยการบอกว่าพวกเขาเป็นชาติที่กระตือรือร้นต่อการเมือง แต่ปัจจุบันประเทศนี้มีสัดส่วนผู้ลงไปคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นลำดับท้ายๆเมื่อเทียบกับที่อื่นๆ มีผู้ไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เทียบกับสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีคนไปลงคะแนนเฉลี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นอกจากนี้ขนบธรรมเนียมของครอบครัวอเมริกันแบบดั้งเดิมมีอัตราลดลงเช่นกัน สิ่งนี้ครั้งหนึ่งถูกมองว่าเป็นหลักการดำเนินชีวิตของสังคม ได้กลายเป็นข้อยกเว้น และไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่ต้องยึดมั่นอีกต่อไป ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตัวเลขการหย่าร้างของประเทศนี้พุ่งขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากตัวเลขนี้ยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆ หมายถึงว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแต่งงานครั้งแรกจะลงเอยด้วยการหย่าร้าง นั่นหมายความว่าเด็กๆอเมริกันที่เกิดขึ้นมาจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องใช้ชีวิตในครอบครัวที่ไม่มีพ่อหรือแม่ ขณะที่การแต่งงานไม่ใช่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ถึงทุกวันนี้ดูเหมือนสถิติจะเห็นว่าการแต่งงานอาจไม่ใช่สิ่งจำเป็นด้วยซ้ำ ย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีทารกอเมริกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นนอกสมรส พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตัวเลขนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีเด็กอเมริกันจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ชีวิตในครอบครัวที่มีแม่คนเดียว แต่พอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็น สอง เท่า คือมีถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ที่ต้องนำเรื่องนี้มากล่าวถึง ไม่ได้เป็นเพราะว่าผมต้องการเป็นผู้วินิจฉัยเชิงศีลธรรม วิพากษ์วิจารณ์ หรือประณามสาปแช่ง แม้ว่าผมจะมีปณิธานมุ่งมั่นทุ่มเทต่อคุณค่าของสถาบันครอบครัวแบบดั้งเดิม บางครั้งการหย่าร้างก็เป็นทางออกที่ดีที่สุด เป็นการปกป้องคู่สมรส หรือเด็กจากความขัดแย้ง ความรุนแรง หรือจากการทำลายทางเพศที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผมใคร่อยากเห็นเด็กๆทุกคน เติบโตขึ้นในครอบครัวที่มีความเข้มแข็ง เปี่ยมด้วยความรักจากพ่อและแม่ แต่ผมก็เคยเห็นพ่อและแม่คนเดียวที่ทุ่มเทและกล้าหาญเลี้ยงลูกๆของพวกเขาให้เติบโตขึ้นมาอย่างดีด้วยเช่นกัน ผมรู้ว่าพ่อแม่ที่หย่าร้างได้พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะทำให้ครอบครัวมีความสมบูรณ์ แต่เป็นเพราะมีข้อจำกัดจึงนำไปสู่ปัญหาการหย่าร้างในที่สุด นอกเหนือจากการแต่งงาน แม้กระทั่งมิตรภาพฉันเพื่อน สิ่งนี้กำลังสูญหายไปในสังคมอเมริกา ฟิลิปอารี กล่าวถึงผลงานในหนังสือแสนคลาสสิกของเขาที่มีชื่อว่า Culture of Childhood: A Social History of Family Life หน้าที่การงานและชีวิตครอบครัวมีส่วนทำให้มิตรภาพ ซึ่งครั้งหนึ่งแผ่กระจายไปทุกอณูของชีวิต เกิดความชะงักงัน เห็นได้ชัดว่าเรามีความเชื่อมั่นในมิตรภาพมาก่อน แต่อีกนั่นแหละ เราไม่มีเวลาหรือพลังกายเพื่อทำตามความเชื่อที่เคยมีมา ขณะที่ชาวอเมริกันกำลังจะสูญเสียความมั่นใจในพระเจ้าและศาสนาจักรในประเทศแห่งนี้ สูญเสียความเชื่อมั่นในประเทศชาติ และตัวบุคคลที่ปกครอง สูญเสียความเชื่อมั่นในพ่อแม่และครอบครัวอเมริกันแบบดั้งเดิมของพวกเขา เหมือนกับว่าเรากำลังสูญเสียความเชื่อมั่นในทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีข้อยกเว้นสำหรับสองสถาบันที่ยังคงอยู่ ได้แก่สถาบันการศึกษา และหน้าที่การงานของเรา ในประเทศนี้เรามีข้อบกพร่องอยู่สามประการด้วยกัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนที่ผ่านมากล่าวว่า สิ่งนั้นคือ ความบกพร่องทางการค้า ความบกพร่องทางงบประมาณ และความบกพร่องทางการศึกษา ชาวอเมริกัน ยี่สิบเจ็ด ล้านคนไม่มีความรู้ทางการศึกษา ที่น่าเศร้าก็คือ เมื่อได้ประกาศนียบัตรชั้นไฮสคูลมา พวกเขาแทบไม่มีความรู้ด้านการศึกษาใดๆเลย ถ้าหากมีมหาอำนาจต่างชาติซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้าม สามารถพยายามหยิบยกผลระดับการศึกษาปานกลางของชนอเมริกัน ที่มีอยู่ทุกวันนี้ขึ้นมาโจมตีเรา นักการศึกษาผู้หนึ่งเขียน เราอาจมองได้ว่านี่เป็นการทำสงครามในอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่เพียงแต่สถาบันการศึกษาที่กำลังล้มเหลว อัตราการออกจากโรงเรียนกลางคันของนักเรียน มีเวลาและมีสัดส่วนมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ตัวเลขนี้กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่นักเรียนยังศึกษาอยู่ ผลการเรียนอยู่ในระดับปานกลาง ตัวอย่างเช่น นักเรียนในชั้น high school ส่วนใหญ่ มีผลการศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ต่ำกว่าเกรด แปด และคะแนนการทดสอบเชาวน์ปัญญาของนักเรียนปัจจุบัน อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา